ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรไทย ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ พวกเราณที่นี้มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่นายกรัฐมนตรีแห่งญี่ปุ่น และนายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรไทย ได้ให้เกียรติมาร่วมเป็นประธานในพิธีลงนาม ความตกลงและหนังสือแลกเปลี่ยนรวมสามฉบับในวันนี้
ご来賓の皆様、本日、日台のみっつの協定、交換文者はアーコムトンピティアパイシッタイ王国財務大臣と梨田勝也タイ王国収札特命全権大使です。どうぞテーブルまでお越しください。
ขอขอบพระคุณ
自分のその中で。
ขอเชิญทุกท่านร่วมปรบมืออีกครั้งเพื่อแสดงความยินดีกับการลงนามในวันนี้ครับ
以上をもちまして閉会式。